แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่สิบนะคะตรงกับวันพุธ มีเซียนใดเนี่ยนะคะเขาแล้วก็สูตรหวยลาวนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันพุธนะคะแปดที่สิบนะคะ งวดวันที่แปดนะคะที่ผ่านมานะคะมีเซียนใดเนี่ยนะคะเขาของพ่อเฮง เส้นใบนะคะเส้นใบ ของเส้นใบนะคะของเส้นใบ ของเส้นใบเข้าสี่สี่นะคะเด่นเด่นสามนะคะรองสี่นะคะ ของพ่อเฮงของพ่อเฮงเขาเหล็กเด่นเลยนะคะ ของพ่อเฮงเด่นห้าเด่นเจ็ดโอ้ยเขาเจ็ดหายแล้วของพ่อเฮงนะคะ บ่มีหาเจ็ด หลักหน่วยสี่ หลักหน่วยห้านี่มีแต่หลักสิบ เขาจะเหล็กเด่นนะคะ ของเส้น นะคะ สูตรหวยลาวนะคะเด่นบนเด่นล่างนะคะแล้วก็ชุดจับคู่เด่นนะคะ สูตรของของแอดแล้วก็สูตรของเซียนใหม่นะคะ เอามาใส่เพิ่นว่าเขาดีนะคะใครที่ได้ดูคลิปนะคะแต่ก่อนของเซียนใหม่เลยเพิ่นเขาดีเด้อนะคะผู้ชมของเพิ่นเป็นสูตรล่างนะคะของแอดมินก็เป็นสูตรบนนะคะใส่น้ำกันเลยนะคะในสูตรเดียวกัน เวลาสูตรเด็ดนะคะ ห้าห้างวดก่อนงวดก่อนสูตรตรงได้หกหกนะคะก็มาเบิ่นนะคะ แล้วก็มาจับคู่นะคะสูตรสูตรของเซียนใหม่นะคะเซียนใหม่ให้สูตรมาแล้วก็ สูตรของแอดมินนะคะ เป็นสูตรเดียวกันนะคะแต่ว่าจับตัวเลขนะคะไปคนละทางเนาะนะคะ จับตัวเลขนะคะ บนนะคะบนเจ็ด สี่นะคะงวดนี้สี่นะคะ บนนะคะสูตร ล่างล่างสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดหกชุดเต็มนะคะ เบิ้ลห้าห้านะคะเนี่ยเบิ้ลห้าห้า สี่เจ็ดชนนะคะสี่เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปดหกสี่ นะคะสูตรสูตรไหลเวียนเนี่ยชุดชุดนี้นะคะคือสามารถจับแล้วก็มาจับคู่นะคะ จับแยกก็ได้นะคะจับแยกอันนี้เป็นชุดเต็มชุดตรงนะคะชุดตรง ชุดตรงล่างเป็นล่างบนเป็นบนบางบางครั้งก็ บางเครื่องก็ออกสลับบน ข้างล่างจะเป็นแยกจับคัด แยกนะ สูตรของเซียนใหม่นะคะ แล้วก็สูตรของแอด รวมกันนะคะ เป็นบนเป็นล่างอ่ะลอง งวดแรกแห้งมานะคะ ของเซียนใหม่นะคะเอมินไปขอแนวทางเพิ่นนะคะ สูตร หวยลาวเพิ่นว่าของเพิ่นเข้าดีเนาะ เอมินก็เลยไปตาม แนวทางนะคะ แล้วก็ขอสูตร สูตรเด็ดเพิ่นมาเนาะ เจ็ดหกหกเจ็ด หกห้า นะคะ ชุดจับคู่แยกข้างล่างนะมีสี่แปดแปดเก้านะคะ ห้าสี่ห้าแปด เก้าเจ็ดหกเก้านะคะ ชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางนะคะ สูตรของเซียนใหม่ ของแอดนะคะ ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านสูตรนี้นะคะ ของเซียนใหม่เขาดีนะคะ บน ล่างนะคะ แล้วก็ ตัวเด่นนะคะ ที่เซียนวงกลมให้นะคะ สี่เจ็ดห้าห้า